ญาติเสียงไม่ดังเลยครับ
พร้อมค่ะ
ทหารใหม่ มาแป๊บเดียวเสียงดังนะครับญาติพร้อมหรือยังครับ
พร้อ ม
ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านให้ 60% พอ นอกนั้นฟังรอฟังเสียงน้องๆถ้าพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มการแสดงเลยครับ
ข อเสียงปรบมือให้กับน้องๆเลยครับ ขอบคุณพามาเลย
ตรงนี้เราจะเป็นการ โชว์เกี่ยวกับขั้นพื้นฐานของน้องๆทหารใหม่นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีการเปลี่ยนไม่ว่าจะหรือว่าอะไรต่างๆนานา
จะเรียกว่าท่าวิ่งประกอบแถวนะครับ น้องก็จะวิ่ง ประกอบแถวนะครับใช้การฝึกนับก้าวนะครับวิ่งกับเท้าพร้อมนะครับ
นี่ก็เป็นท่าวิ่งครับ ท่าวิ่งอยู่กับที่ เป็นไงครับตบมือหน่อยครับ
โอ้โห
แค่2 อาทิตย์ออกมาครับสุดยอดมากเลยครับ
2 สัปดาห์นะครับ แต่ปกติเราไม่ได้วิ่งเท้าพร้อมแค่นี้นะฮะ
ใช่ครับ
เป็นร้อยเราก็เท้าพร้อมครับ
เป็นไงครับ
อันนี้เรียกว่าท่าจัดแถวนะครับเป็นท่าจัดแถว
แถวนี้
น้องๆก็จะกางแขนสองข้างนะครับเปิดระยะนะครับ
2 อาทิตย์ได้ขนาดนี้นี่ภูมิใจนะครับเป็นผู้ฝึกหรือผู้ช่วยผู้ฝึกที่ภูมิใจมากเลยนะครับ
ภูมิใจมากพี่นอกจากผู้ฝึกจะภูมิใจแล้วนะครับเชื่อว่าครอบครัวญาติๆก็จะภูมิใจกับน้องๆ
ใช่ครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ญาติคาดหวังนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวรอฟัง ผู้ฝึกนะครับ
นี่เรียกว่าท่าหันนะครับท่าหันอยู่กับที่นะครับเป็นท่าหันอยู่กับที่ ท่าหันนะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด5ท่านะครับซ้ายหันขวาหันกลับหลังหันนะครับแล้วก็กึ่งซ้ายหันกึ่งขวาหันนะครับ ต่อไปจะเป็นท่าเคารพนะครับเมื่อทหารเราสวมหมวกนะครับ เราจะใช้ท่าวันทหัตถ์ในการเคารพนะครับเพื่อเป็นการแสดงว่าเราไม่มีอาวุธนะครับอยู่ในมือนะครับ
เคารพ ใช่ครับ
เดี๋ยวรับชมได้เลยครับ ต่อไปเป็นท่านั่งคุกเข่าวยาหัตถ์นะครับเนื่องจากว่าหน่วยของเราเนี่ยเป็นหน่วยรักษาพระองค์นะครับ
ใช่ครับ
เราจะใช้ท่านี้ในการปฏิบัติในการถวายงานนะครับ
ถวายงาน
เกี่ยวกับงานสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ถูกต้องครับ
ก็จะเป็นท่าที่มีความอ่อนน้อมนะครับไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ
เป็นท่า ใช่ครับเป็นท่าพระราชทานด้วยนะครับเป็นท่าของท่านี้หน่วยรักษาพระองค์จะฝึก แบบนี้
ใช่ครับคุณหน่อยครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นท่าถอดหมวกนะครับและท่าสวมหมวกนะครับ
ก็จะใช้เกี่ยวกับในงานพิธีนะครับที่จะแสดงคำสั่งต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในอาคาร
งานพิธี ครับ
เนี่ยแหละครับ
ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นพิธีสงฆ์นะครับในเวลาเนี่ยพระสงฆ์ท่านจะเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
ใช่ครับ
เราก็จะปฏิบัติในท่าถอดหมวกเราจะถอดหมวกให้พร้อมกันทั้งแถวนะครับเราจะเป็นต้องเคยต้องมีท่านะครับมากำกับนะครับ
ใช่ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าพื้นฐานในท่ามือเปล่าแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหน่อยครับ
ท่าพื้นฐานนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ก็ตรงนี้ที่เรา